มื้อนี้นะครับก็ได้มาให้ขี้ฝุ่นนะครับขี้งัวไปเตรียมการ เอาไปลงนานะครับก็สิเอาไปยายใส่นาข้าวนะครับก็สิเป็นฤดูกาลเริ่มต้นในการทำนาก็คือช่วงต้องเตรียมดินนะครับเตรียมปรับสภาพดินการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับนาข้าวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับก็พอดีว่างก็เลยมาเฮ็ดตัวนี้นะครับที่นี่เนี่ยในคลิปนี้นะครับผมก็สิมาเว้าถึงสภาพอากาศนะครับพยากรณ์อากาศในช่วงนี้นะครับวันที่11นะครับถึงวันที่17นะครับก็คือ อาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งในช่วงนี้สิมีหยังเกิดขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าในวันที่11นะครับวันที่11ถึงวันที่14นี่ช่วงนี้ก็ถือว่ายังมีอากาศร้อนนะครับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับสภาพอากาศโดยรวมนี่ก็บางส่วนมีฝนนะครับแต่ส่วนมากจะบ่มีฝนนะครับก็สิมีฟ้าฮ้องแน่นะครับแต่ก็บ่เกิดฝน แต่สิมีเซอร์ไพรส์นะครับในช่วงวันที่15ถึงวันที่17นะครับช่วงนี้นี่สิมีฝนเกือบทุกภาคเลยในพื้นที่ประเทศไทยแต่ยกเว้นภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้บางส่วนจะไม่มีฝนนะครับ อันนี้คือในช่วงวันที่15ถึง17จะมีฝนเกิดขึ้นนะครับฝนแห้งเลยนะครับ จะโดนเต็มๆเลยนะครับ มันจะเป็น ความกดอากาศสูงและก็ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะครับก็สิแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้นะครับส่งผลให้ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้นะครับ และก็อ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับในช่วงนี้นี่สิเป็นลม ตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากวันที่15 17นี่สิเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็เป็นลมตะวันออกนะครับสิเฮ็ดให้เกิดฝนในช่วง15ถึง17นี่นะครับ ประเทศไทยตอนบนนี่ในส่วนภาคอีสาน ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือบางส่วนนี่จะมีฝน เยอะนะครับจะมีฝนหลายนะครับปริมาณเม็ดฝนนี่สิอยู่ประมาณ3มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับก็ถือว่า เว้าถึง3มิลลิเมตรประมาณนี้แหละ3มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าหนักฝนแห้งนะครับบางพื้นที่อาจจะเป็น10ขึ้นไปนะครับก็ถือว่าแห้งถ้ามึงว่ามันสิเป็นแนวใดนะครับสิมาอัปเดตอีกเทื่อนึงนะครับ บรรยากาศช่วงนี้ 17 นาฬิกานะครับลืมผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้มันถึง 2,000 นะครับผมใกล้สิถึงแล้วนะครับใกล้สิฮอด 2,000 แล้วนะครับกดให้มันฮอดนะครับผม เดี๋ยวสิมาเว้าถึงสภาพอากาศโดยรวมในช่วงนี้นะครับ ในช่วงวันที่11ถึงวันที่14นะครับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ ทำให้ประเทศไทยตอนบนนะครับมีอากาศร้อนโดยทั่วไปมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับก็สิมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่นะครับ ในขณะที่ลมใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับและก็ภาคตะวันออกนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนะครับ บางพื้นที่เท่านั้นนะครับ สำหรับลมตะวันออกนะครับกำลังอ่อนเนี่ยนะครับพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และก็ทะเลอันดามันนะครับก็เฮ็ดให้ภาคใต้มีฝนหน่อยนะครับแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองแค่บางแห่งเท่านั้นนะครับ ส่วนในวันที่ 15 ถึง 17 เนี่ยนะครับ15 ถึง 17 เมษายน 2566 นะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะครับจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับและก็ทะเลจีนใต้นะครับส่งผลเฮ็ดไอ้ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และก็อ่าวไทยนะครับเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ในขณะที่บริเวณ ประเทศไทยตอนบนนะครับจะมีอากาศร้อนนะครับถึงร้อนจัดเลยนะครับก็สิเฮ็ดให้เกิดฝนนะครับมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง มีลมกระโชกแรงและก็ลูกเห็บตกในบางพื้นที่นะครับ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับโดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับในส่วนของจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีจังหวัดนี้จะโดนฝนก่อนหมู่นะครับแล้วก็นครพนมบางส่วนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ภาคอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปหรือว่าต่อไปนี่แหละนะครับสำหรับลมตะวันตกเฉียงเหนือนะครับพัดปกคลุม ทะเลอันดามันและก็ภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเท่านั้นนะครับก็คือสรุปได้ง่ายๆว่าช่วงวันที่ 11 ถึง 14สิมีฝนแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับส่วนในวันที่ 15 ถึง 17 จะมีฝน นะครับจะเริ่มมีฝนในส่วนของจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญนะครับแล้วก็อุบลราชธานีนะครับ เริ่มมีฝนในช่วงเช้าของวันที่ 15นะครับช่วงเช้าของวันที่ 15 ประมาณ ตี 4 ตี 5นี่แหละเริ่มจะมีฝนเข้ามานะครับมีฟ้าครึ้มเข้ามาแต่ว่าปริมาณฝนก็อย่างที่ผมบอกก็คือประมาณ3มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับจะมีฝนก็ถือว่าฝนแห้งแต่เฮาสิมาเมืองว่าถึงมือแล้วมันสิเกิดฝนอีหลีบ่แต่ที่ผมได้เมือง ข้อมูลในแอปเข้ามาอันนี้มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับหรือว่าอาจสิฟ้าครึ้มอาจสิฟ้าฮ้องนะครับแต่หังบ่เกิดฝนนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่ละพื้นที่นะว่าสิได้รับผลกระทบหน่อยหลายหรือว่าสิเป็นจังไดนะครับอันนี้ก็ พี่น้องที่ได้เมืองแล้วก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเมือง ในช่วงเวลานี่ 17 นาฬิกาที่ผมอัดคลิปลงไปนี่นะครับ ในพื้นที่ของพี่น้องเป็นจังไดลองคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆใน ช่องนะครับได้เมืองได้รับทราบนำกันว่าข้อมูลข่าวสารช่วงนี้นี่แต่ละพื้นที่เป็นจังไดนะครับแล้วก็ในช่วงของวันที่15 17ก็คอมเมนต์มาบอกนำเวลาฝนเมิดแล้วก็คอมเมนต์มาบอกหมู่นำนะครับก็สิได้เมืองว่าพื้นที่นี่มีฝนเด้อพื้นที่นี่ยังบ่ได้มีฝนเนาะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับฝนตกเฮาก็สิได้ใส่ปุ๋ยนะครับผมก็ยังบ่ทันได้ใส่ดอกนะครับก็ ถ่าอยู่ถ่างบอยู่ <laughs> ถางบนะครับ บ่แม่นหยัง บ่แม่นเงินบ่มีเด้อ อย่าว่าเงินบ่มี บ่แม่นแนวนะครับ ต้องว่าเงินกำลังจะมา มันจั่งแม่นนะครับผม กะประมาณนี้เนาะ สรุปให้แล้วเด้อ 11 ถึง 14 ฝนน้อยนะครับ 15 ถึง 17 ฝนหนักนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนี้ล่ะนะครับ กะลองมาเว้าอีสานอีสานนะครับ กะมันบ่รู้ว่ามันสิเป็นแนวใด ผมก็คิดว่า เอ๊ะ มันนี่ก็อยากขัดๆอยู่นะครับ เว้าไทยเว้าอีสานนะครับ แต่ว่ามันก็เว้าได้อยู่นะครับ แต่ว่าบางเทื่อน่ะ การให้ข้อมูลนะครับ เว้าอีสานมันก็อยากจั่งใดจั่งใดดอกนะครับ เว้าอีสานมันก็อยากจั่งใดจั่งใดอยู่นะครับ มันตอนนี้ก็เริ่มเขียวไปแล้วนะครับ เขียวไปแล้ว แล้วก็มาให้ฝุ่นมื้อนี้ก็บ่แล้วดอก มื้ออื่นก็คิดว่าน่าจะแล้วบ่บุนะครับ พอดีว่าง มื้อนี้ว่าง บ่ได้ออกไปร้านนะครับ บ่ได้ออกไปร้านกะบ่ค่อยมีเวลานำไปขึ้นเก็บผักหวานแหน่นะครับ อันนี้กะนอกเรื่องจักหน่อย นอกเรื่องจักหน่อยนะครับ กะเทิง <laughs> สิว่าจั่งใดล่ะ เทิงมีเวียก เทิงบ่มีเวียกนะครับ ปนเปกันไปก็บ่เป็นหยังนะครับ ตามภาษาของผมนี่แหละ <laughs> นะครับผม อ่ะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปแล้วนะครับ ที่ยังบ่ได้ทันได้กดติดตาม อย่าลืมกดนะครับ ให้มันถึง 2,000 นะครับผม กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ทราบ รับทราบข้อมูลนะครับ การปลูกมันสำปะหลังนะครับ บ่จำเป็นต้องว่าเฮ็ดถูก เฮ็ดผิดนะครับ การที่ว่าเฮาเฮ็ดกับมันสำปะหลังนี่ มันมีผิดพลาดได้นะครับ ก็มีการแก้ไขได้คือกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ความรู้ดีๆนะครับ เนื้อหาในช่อง YouTube ที่ผมได้ลงไปนะครับ ก็เข้าไปเบิ่งได้นะครับ เข้าไปย้อนหลังเบิ่งนะครับ ก็มีข้อมูล เนื้อหาสาระนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เข้าไปเบิ่งนะครับ ติดตามกันประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย